ตอนนี้นะครับผมการคัดเลือกเด็กขับหน้าใหม่ของสายชิวนะครับผมก็กำลังเข้มข้นขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับสำหรับเด็กขับหน้าใหม่ของเรานะครับผมแต่ละคนนะครับผมฝีไม้ลายมือก็ไม่เบาเลยนะครับบางคนก็ไม่เคยขับรถมาก่อนเลยนะครับผมพอได้มาอยู่กับเราแป๊บเดียวนะครับผมฝีมือพัฒนาเร็วมากๆเลยนะครับผมเอาเป็นว่าก็ขอเอากำลังใจช่วยน้องๆทุกคนนะครับผมที่เข้ามาคัดเลือกในครั้งนี้นะครับผมถ้าใครเชียร์ใครนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผม
ดวง รถพังก็พังไป
อ่ะเปิดพร้อมกันหนึ่งสอง
อ่ะ
เฮ้
ดีม
ย
ดีม
ดีมดีม
ดีม
ไป
นู่นโอ้ได้พักแล้วไม่
เฮ้ยแต่ก็แบบเย็นไงเย็นหน่อยเย็นหน่อย
เป็นไงวันซ้อม ความพร้อมวันนี้เป็นไง ร้อยเปอร์เซ็นต์ห้าสิบห้าสิบไงเนี่ยกูว่าห้าสิบห้าสิบไอ้พวกห้าสิบห้าสิบยิงให้ตลอดเลย
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวนะฮะทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราจะปล่อยคลัตช์จะบิดคันเร่งมันอยู่ที่ตัวเรานะฮะ
อ่ะ อ่ะ มีอะไรบอก มีอะไรบอกทางบ้านไหมมีอะไรบอกทางบ้านไหมไม่มีเนาะไม่มีอ๋อไม่มีไม่ไม่มีห่วงหลังอะไรเลยเหรอ ไปก็ไปแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไร น่าจะบอกกันมาแล้วแหละพี่
เออน่าจะบอกกันมาผมไปน้ำพี่โอมด้วยครับไม่ได้กลับก็แสดงว่าผมอยู่นู่นแหละเด้อ อ่าคนต่อไป
ยัง <laughs> เป็นการสตาร์ทขาไง อ่านี่จะเป็นนักแข่งเราก็ต้องรู้ด้วยนะว่าเวลาสตาร์ทรถสตาร์ทยังไงให้ติดนะฮะ
ยัง
อ่ะโอเครอบสองแล้ว
อ้าวคนต่อไปครับ หมดหมดรอบครับ กระแทกเวลาเวลาปล่อยเกียร์กระแทกกระแทกรถลงอ่ะ
เอา
กระแทกกระแทกด้วย
เกียร์สองก็ได้เกียร์สองขยมเกียร์สองอ่ะเกียร์หนึ่งมันไอ้นี่ไปมันแน่นจริงๆลูกสูบหมุนปักมันก็ติดแล้ว
อ่ะ อ่ะ
กดเลยเอาเลย เออ
น้องบอยนะผมเอาใจช่วยน้องบอยครับผม
อ่ะลองก่อน
แต่คนนี้มาซ้อมไม่ขาดเลยมาซ้อมบ่อย
อ่ามาซ้อมทุกวันมาซ้อมทุกวัน น้องลงไปอีกน้องลงอีก
โอ้
โอ้ย
มาว่ะ
แต่เมื่อกี้ออกแบบยังยังเก่งเอวไม่ได้ไงมันจะออกแบบเนี่ยเห็นไหม
เฮ้ย เออสเปซอะไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่ว่าใจอะไม่เคยขับไง
โอ้แต่ใจได้
ใจใจได้ใจได้
อันนี้แบบ โอ้แต่น้องก็มาซ้อมทุกวันพี่
เอออันนี้เนี่ยคนมาซ้อมบ่อยๆเป็นที่แหละ
มา อ่า พยายามเก่งเอวเก่งล่าให้แบบให้มันอยู่ท่าเดิมอ่ะเมื่อกี้เองเองสะบัดเอวถูกไหมเวลาสะบัดเอวปุ๊บรถมันมันส่ายอ่ะ อ่า จัดทรงคันเร่ง
อ่ะ อันนี้คือเอาเลยนะบอยสู้ๆ
อ่ะสู้ๆเอาใจช่วยครับผม
โอ้ยโอ้ยไปแล้ว
โอ้ย
สอง แล้ว
โอ้
โอ้ย
อ๋อเกียร์สอง
โอ้โห
มันยิ่งกว่าเพราะว่ามันย่นกว่าไง
ไอ้เป็นไรไหม นี่แหละใส่ขายาวไม่เป็นไร เจ็บไหม โอเคเนาะนิดเดียวไหนดูไม่ใช่นะ ถลอกเอานิดเดียวเอาไม่เป็นไรบาด บางโอเคไม่เป็นไร เนี่ยนี่แหละต้องโอเคก็เนี่ยที่บอกน้องๆครับผมที่ขับนะครับผมก็ให้ใส่ขายาวถุงมือ ไม่ไม่รอดแล้วครับดีม
อ่า
ต่อไปคงต้อง
ต้องเวฟอย่างเดียว
ต้องบอกทุกคนหน่อยนะครับผมที่ผมมาให้เทสกันเนี่ยก็คือที่ผมบอกหลายครั้งเลยจะต้องแบบใส่หมวกกันน็อกแล้วก็ใส่พวกกางเกงขายาวอะไรเงี้ย
อ๋อมันร้อนมันร้อน
มันมันเวลาล้มมามันช่วย save
ใช่หมวกถุงมือเกงขายาวพวกอ่าสนับศอก มันไม่ได้ล้มแรงแบบเหมือนเราขับร้อยยี่สิบแล้วล้มนะคือแต่เวลามันล้มเนี่ยมันก็เกิดมันแผลมันเป็นแผลมันเจ็บนะครับที่เราพยายามบอกว่าเวลาทำอะไรเงี้ยเวลามันล้มมันเจ็บจริงๆคือมันต้องมีทักษะการซ้อมการแบบ
ช่วยจริงๆ ใช่ใช่ใช่ เบอร์เบอร์กันหมดเลยเบอร์กันหมด
เออหายเลย
พอมาดูเราดู เจโลไหมพี่ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอออ่าอ่าอ่าขับได้ต่อคันนี้ได้ต่อ โอ้โห
ดูที่เดิมเลยครับไม่
เดี๋ยวเปลี่ยนอีกแล้ว ดูหนึ่ง
เปลี่ยนเมื่อวาน
เปลี่ยนอีกแล้ว
เดี๋ยว
แยกย้ายกันคนลบ
ทำไมมันยกล้อวะหนึ่ง สองเฮ้ย
เฮ้ย
สอง
อ๋อนี่นี่นี่ไปบอกเลยพี่
อ๋อ
สุดมือเลยคืออธิบายอธิบายนะครับอย่างที่อ่านักขับเขาเขาบอกพี่มานะหนึ่งสองสามอยู่หน้าก่อน ค่อยๆอ่ะหนึ่งหนึ่งหน้าสุดสองค่อยๆลงมาหน่อยหนึ่งแบบกระถึบหนึ่งอยู่นี่สองอยู่นี่ สามอยู่ตรงนี้สี่ค่อยไปหลังอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นรถรอบสั้นเมื่อกี้ดูจากในคลิป
อืม อ่าหนึ่งปั๊บ
หนึ่งปุ๊บพอสองปุ๊บเองเถิบปุ๊บ
ไปไปหลังเลย
พอเองเถิบปุ๊บกดปุ๊บมันขึ้นเลย
เตะสอง โอ้โห
อ่า โอ้โห ไม่เอานะไม่เอานะอันนี้อันนี้เห็นของจริงแล้วนะไม่ทำตามนะ
อ่ะโอเคมาคนต่อไปวายุ อันนี้ เอฟ ซี เยอะหน่อย
โอ้ย
เฮ้ยใส่สองแล้วว่ะ
เฮ้ย
สับสองแล้ว
มาสับสองแล้วใช่ไหม
หมดแล้วนะ
งั้นพอพอครับ
พอครับนี่คือกติกาเราฟังไว้เรียบร้อยแล้ว
พอพอพอ เฮ้ยแต่ แม่งดีเลยอ่ะพี่แม่งดีเลยอ่ะพอ
ดีเลยไง สับสองแล้ว
จอด เขาบอกว่าถ้าสับสองพอเลย
ใช่กติกาคือกติ
แต่ แต่ดี เอาแบบนี้เนี่ยเห็นไหมไฟรอบเดียวเนี่ยดีแบบนี้ก็ได้เลยจบไม่ต้องอะไรมากมาย
อ่าบอกว่า อ่าคือรู้ตัวไหมไปโอ้โหเซ็งเลยไหมเมื่อกี้
มันออกเบี้ยวๆไม่เต็มนะแต่ในความคิดของพี่คือเฮ้ยมันดีนะเว้ย
อยากใส่ เออแต่ดีดีดี
มันดีอ่ะมันออกไปแบบแต่
ถึงรอยนะแต่รอยเตะสับต่อเลย
เออใช่
เออ
อืมโอเคเฮ้ยสุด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 ไม่ต้องอะไรมากมายคนนี้ไม่ต้องเปลืองเมม
โอ้โห ได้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  <laughs> อ่า
อ่านี่ตัวเต็งเลย
พึ่ง
บักบักบักเสืออ้วน
อันนี้ บักเสืออ้วนเคยมาอยู่บุรีรัมย์มาเป็นอ่าคามี่เนาะมาอยู่ได้สองวันได้เมียละ
อ่ะฮะ อือ ได้เมียแล้ว
ได้เมียกลับบ้านแล้วคือวัน้นี้ไม่ได้เป็นตัวแข่งหรืออะไรกลับบ้านก็ได้เมียกลับบ้าน
โอ ย ก็ได้เมียกลับบ้านมีความสุขไป
ดีใจไหม เขาดีใจ
<laughs>
ไอ้มึงเอาเลยเหรอ อ่ะเกียร์หนึ่งก่อนนะอย่าลืมอย่าลืมผมให้แค่นี้
เอาเกียร์เดียวนะใส่สองจบเลยนะ
เออแล้วมีเบอร์เสืออ้วนงง
เมื่อกี้ปล่อยคลัตช์หนักไป ปล่อยให้มันไหลไปแล้วขาไปงั้นก่อนอ่าลงหน้าหน้าทวงเยอะๆค่อยๆออก
อมคัดไว้อมไว้
เฮ้ย โอ้ย โอ้เสียว
มันไปขี่อะไรบอกเอาเยอะๆไปขี่ขอบๆอะไร <laughs> พยายามเลี้ยงเข้ามาได้ก็เลี้ยงมาเถอะ
โอ
ถนนตั้งใหญ่เออมันยังไม่ชิดซ้ายอยู่ได้
้ย หรือมันไปเอาพ
แต่ความจริงซ้อมซ้อมบ่อยนะแต่เมื่อคืนน่าจะโดนเด็กเด็กซ้อมเมื่อคืน
เฮ้ย เอาพลังออกไงพี่อืมเอาพลังออกเยอะไอ้พวกนี้
อืม อืมบอกแล้วอย่าเพิ่งเอาเมีย
โอ้เสีย
อืมเพิ่งมาอยู่สองวันได้เมียโคตร
<laughs>
เห็นไหมบอกแล้วมีเมียเลยไม่ไงแหละพี่บอกเองเลย
นอนดึกเป็นไงล่ะ
อืมเห็นไหม เขาอ่อนเมียเมียเมีย
ปล่อยนงปล่อยน้ำหมดแล้วกู
เออไม่สมกับเนี่ยไม่สมกับศักดิ์เสืออ้วนเลย
โอ้
เสีย
บัสน้องบัสไป
อ่า
คนนี้ประมาณว่า
ไอ้บ้าไอ้โซ่ขาดไอ้นี่ขับปุ๊บรถพังแบบมีปัญหาโซ่ขาดตลอดเลย
พี่อืม และอย่างคือเมื่อกี้แบบพี่ผมอยากขับมากเลยพี่เมื่อไหร่ผมจะได้ขับอะไรอย่างงี้มา
อ่าเดี๋ยววันนี้เลย
เวฟ ได้ขับเวฟอย่างที่ตั้งใจไว้มาให้ขับเลยของจริงนี่เลยมา
ว่าวันนี้
เออเรียกร้อง
โซ่ขาดอีกว่า
ขอมาไงไปเอ้ยโซ่ของเราดีพี่อันนี้โอซากิแล้วพี่
ขาดไหม เออโอซากิโอทนทานแข็งแรง้
โอ ยเอาเหอะ
อ่า
วิ่งจนเครื่องพัง
ใช่ขอขอบคุณปูนตาเสือ
ใช่แล้วก็
ยาสีฟันดอกบัวคู่
มรสุมแอร์ไลน์ด้วยใช่ฮะ
อ่า แฟบเป่า
perfect
เออยาสระผมซันซิลแบ็กไทโอ้สมัยนี้ยังเขายัง
อ่ะฮะ
<laughs> ตั้งแต่เด็กน้อยเลยนะสมัยก่อนอยากได้โอ้อยากผมดำดิอยากผมยาว
<laughs> ต้องมา
ซันซิลแบ็กไท
ใช่พอสาปุ๊บดำเลย
เออ
เธอชอบข้าวข้าวแบบทูน่า กูตามเลิศมาเป็นลัญญา
อ่าลองก่อน
ก็เธอเสือบ้าพูดมากแต่อยากจะ
แต่จริงๆขับแค่สามเกียร์ก็พอ
มันยากอยากจะไปแม่งมันพาอยากจะเที่ยวกับเซเลบริตี้ มัวตัวเธอมันตีมัวทำตัวแดงมัวตัวเธอมันเคียร์บนเลย
เฮ้ย เฮ้ย อยากกระตุกคันเร่งเออ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยบาสมา
แบบนี้เลย
ไอ้บาสมาว่ะโอ้โห
นะฮะ นี่เลยเนียนกิฟออกตรงเป๊ะ
เออไอ้บาสมาว่ะไอ้ปีไป
เออ
ไอ้วายุฟาวถ้า
ถึงว่ามันอยากขับจังเลยเออได้ว่ะ
ถ้าไปทางกดไอ้วายุฟาว
เสียเสียเสีย
ต่อไป อ่าหมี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 โอ้โห
สุดจริง เห็นเมนูมาเห็นเมนูบางไม้
เฮ้ยตอนหมีซ้อมใช้ได้นะไอหมีตอนซ้อมได้
อ้าวโอเค
ผมผมดูเวลาผมตัดคลิปนี่ผมรู้เลยโอเคใช้ได้เลยแต่ว่าวันนี้
แต่จะไม่ค่อยพูดจะเงียบหน่อยยิ้มยิ้มยิ้มอย่างเดียว
แต่วันนี้ อาจจะไม่ชินคันนี้
อ๋อให้อยู่ไอ้รถ
โอเคเต็มที่ขอให้ผ่านเข้ารอบไป โอ้มันพอจะเหลือน้อยแล้วก็ยิ่งตื่นเต้นเนาะมาแรงแซงไม้ทองคำไม่หมวก
อ่า <laughs>
หมวกทองแดงรายการหมวกทองแดง
ของเขาไม่ต้องคำไม่มีแบบไม่มีร้องโอ้ยไงพี่ของเราแบบเออ
เออ คาดหมดอมไปแค่นั้นแหละ ห้ามยกคันเร่ง
อ๋อ ออกยังเลียเลียยังแบบยังไม่เต็ม
น่าจะกลัวว่ะไอ้กลัวจริง
ยัง น่าจะกลัวเลยแหละเปิดแบบเปิดเต็มปุ๊บพอออกปุ๊บผ่อนคืน อืมเสียงประมาณนั้นเลย
ตอนซ้อมกับตอนเอาจริงเป็นไง
คนละอย่างกันพี่แบบ
ทำยัง
เหมือนแบบมันทำไม่ดีพอพี่
อ๋อ
เซ็งไหมเมื่อกี้กับการครับหรือให้ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่เต็มสิบเมื่อกี้
ให้ให้ห้าพี่
โอ้โห
อืม
น่าจะ
อันนี้รถแข่งจริงๆเลยนะที่เองขับแต่รถแข่งที่ลงสนามเลย
แต่ยังไม่คัดอันนี้จะให้ซ้อมวันสุดท้ายต้องเต็มที่อืม
อืมให้ลองนะ
อืมอะไรยังยัง
สู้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 อย่าอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งท้อ
ต่อไปใครนา นา
ต่อไป
มาโอเคนาจะอีกคนนึงก็คนสุดท้ายก็จบละ
มา
เป็นไงนาอันนี้นามาซ้อมทุกทุกรอบเลยถ้าจำไม่ผิดใช่ไหม
มาผมน้องนา ทุกรอบครับผมมาทุกรอบ
อ่าอ่าไม่เคยไม่ขาด
ก็จะยืนเงียบๆเหมือนกัน
อืม
เออ อ่ะมีอะไรบอกทางบ้านไหม
เฮ้ย ไม่มี
ไม่มีครับ
เฮ้ยแต่ผมเห็นคนไม่ซ้อมมาขี่ขี่ได้เฉยเลยว่ะผมงงนะ
เฮ้ยบางทีแบบวัยรุ่นปกติเขาขี่รถเพื่อนรถอะไรมาอยู่แล้วไงพี่
เออเออ อันนี้ได้ไปซุ่มซ้อมอีกไหมเนี่ย อ่า
ไม่ได้ซ้อมอีกแล
เออ้
ว
อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ส่งดีอันนี้ส่งดีส่งได้
ส่งส่งส่งได้ส่งได้ส่งได้
อ่ะเกียร์หนึ่งก่อนนะ เป็นไงเอามาคิดว่าคนนี้เป็นไงกับการที่มาซ้อมบ่อยๆ
อ่ะโอเค ผมว่าความตั้งใจได้นะพี่แล้วทีนี้คือไปส่งแบบลุกลงลูกเล่นอ่ะเออมีลูกเล่นด้วยนะคนนี้นะคือแบบเอียงลงเอียงรถ
ส่งได้ เดี๋ยวถามเลยทำไมเขาชอบขี่ข้างๆมาเหมือนเอียงเอียงขวา
เอา น้ำมันปกติน้ำมันเครื่องมันจะอยู่ใต้อ่าง
อ่า
เครื่องอยู่งี้น้ำมันมันอยู่ใต้อ่างถูกไหมพี่ก็คือการออกตัวเนี่ยเราต้องการเอาให้แผ่นคลัตช์เคลือบไปด้วยน้ำมันพี่ก็คือเอียงมาข้างๆให้
อ่า อ๋อ อ๋อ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 
ให้น้ำมันมันเอียงมาข้างๆเต็มแผ่นคลัตช์อ่าเหมือนชโลมล้างล้างฝุ่นล้างอะไรแบบเคลียร์เคลียร์แผ่นคลัตช์
อ๋ออย่างนี้นี่เอง เคลียร์เคลียร์
ใช่ประมาณนั้นพี่
มา
โอ้โห โอ้
ใจเย็นบอกว่าใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เย็นใจเย็นใจเย็น
เอานิ่งๆอ่ะเบิ้ลนิ่งๆปล่อยนิ่งๆค่อยๆออก
รอรอบนิ่งๆก่อนก็ได้
อ่าเบิ้ลขาไว้ก่อนก็ได้
อ่าแต้งไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบทุกคนชอบแบบรีบงี้แหละ
อ่า ใช่
มาดูว่าคนซ้อมบ่อย
เอาใจช่วยกันด้วยนะครับผม โอ้ย โอ้ย
เอ้ย
โอ้ยได้อยู่พี่แต่เมื่อกี้ลากลากรอบตัดไปสับเกียร์ช้าไปแต่ออกเอ้ยดึงเนียนไปเลยพี่
สับ หลัก ได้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 
ถือว่าได้นะครับผม
อืมเดี๋ยวต้องบอกน้องก่อนเวลาขับนะผมที่เรื่องไอ้สับกงสับเกียร์เนี่ย
หวาดเสียวเหลือเกิน อือฮึ
รอบตอนก่อนมันจะตัดมันจะมีรอบที่ตึงๆเรารีบเตะเกียร์
เออมัน มันจะตึงก่อนตัดอะมดเนี่ยมันนิดหนึ่งอ่ะ
อ่า อ่าถ้าถ้ามันตัดมันจะเป็นอะไร
ถ้ามันตัดคือรอบมันตกเลยพี่
รอบมันตกเลยนะพอเราเตะพอเราสับเกียร์ไป
ก็คือมัน รอบมันชนแล้วมันชนรอบที่มันสูงสุดเท่าที่มันจะทำงานนะรอบมันตัดไปแล้วอ่ะพี่อ่าพอชนปุ๊บมันก็จะวิ่งกลับลงมาคืน
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่เหตุผลเลยเขาต้องสับเกียร์
เราต้องใส่แบบให้มันลื่นอ่ะปึ้งปึ้ง
ขับได้เตะเกียร์ให้แม่นฟังอะไรให้เป็นอย่างเงี้ยโอเคเลยใช้ได้อย่างนี้ใช้ได้
ใช่ครับผมสุดยอดนะฮะ
อืมคนสุดท้ายชัยชัยน้องชัย
น้องชายครับผมเอามาดูอ่ะเทสรอบแรกก่อน ค่อยๆออกค่อยๆบิดค่อยๆไป บิดคันเร่งค่อยๆค่อยๆบิดคาไว้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนพร้อม
ใจเย็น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 ปิด
โอ้โหไม่ต้องซ้อมเลยเหรอ
ไม่ซ้อมไปเลย
มันเอาจริงเลยเหรอ
ถือว่าเอาแล้วนี่
เอาแล้วเอาแล้วพี่โอ้สับจนเกียร์สามแล้ว
อ่าจบเลยเงี้ยจบแล้ว อันนี้จบแล้วอ่าโอเคสำหรับใครที่เชียร์ใครนะผมสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะผมแล้วรอบสุดท้ายนะผมก็เป็นการคัดจริงนะผมใครจะมาชูดหกสิบฟุตนะครับผมทำเวลาดีที่สุดนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกัน
คอมเมนต์มาเชียร์ใต้คลิปครับผม ได้ดีที่สุด รักใครชอบใครก็เชียร์นะครับผม
คลิปหน้า โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เฮ้ยไปหามกำลังใจทุกคนใครอยากฝากกำลังใจอ่ะแต่ละคนเลยมาอ่ามีอะไรฝากไหมตอนจบคลิปอ่าพูดได้เลย
เอาโอเค
ฝากติดตามถึงเอเชียด้วยนะครับ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่ออะไรบอกผมบอกเขาไปเลย
ชื่อนาครับฝากเชียร์ด้วยครับ
นานา
ชื่อเฟซเด็กชายมาละครับ
โอเคโอเคอ่ะ อ่ะ
สวัสดีครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ
ชื่ออะไร
ชื่อเฟซชาตรีภูแพงครับ
ชื่อเล่นชื่อเล่น
ชื่อหมีครับ
หมีนะอ่ะไอ้บาสโซ่ขาด
สวัสดีครับผมชื่อบาสนะครับ ชื่อเฟซชื่อบาสนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผมฝากเชียร์ด้วยนะครับผม
พี่ก่อนเลย อ้าว <laughs> ไม่ขอก่อนนะไม่เยอะ
สวัสดีครับผมชื่อตังนะครับ
อันนี้แต่งตัวไม่เรียบร้อยต้องบอกก่อนผมไม่ให้อย่างนี้ถือว่าผิดเลยเพราะว่าการขับรถมันต้องนี่ต้องแต่งตัวเรียบร้อยวันนี้ไม่ได้ขับนะถือว่าผิดเองนะ
ครับผม
อ่าอ่าโอเคบอกไป
เอ่อผมชื่อตังนะครับชื่อเฟซชื่ออาราเล่นะฮะ
อ๋อพี่น่ารักเกิน
ผมชื่อโจ้คางแตกนะครับ
อ่ะ
ชื่อเฟซชื่อเฟซชื่อโจเซ่นะฮะ
อะไรอ่ะ
สวัสดีครับผมชื่อสแตมครับชื่อเฟซสสสแตมครับ
เย้เดี๋ยวซอสแตมมา
ครับผมชื่อบีมกี้ครับ บีมบีมกี้สายยกอะครับ
เองไม่แบบว่าฝากเชียร์ผมอะไรบ้างเหรอ
ไม่ไม่ไม่เอา คนเชียร์เยอะแล้ว
เย้ ใครวะ
เย็ด
เออเอา
ญาติพี่น้องเยอะไง
เรียนไป
เอา
สวัสดีครับผมชื่อเล่นปอกกี้นะครับชื่อชื่อเฟซปอกกี้นะครับ
เย้ฝากฝากติดตามไหมฝากเชียร์
นี่เป็นไงเป็นไง
ฝากติดตามปอกกี้ด้วยครับ
อะไร ฝากฝากเชียร์ไหมฝากเชียร์ผมเลย
ฝากเชียร์ผมด้วยนะครับ
โอเค
สวัสดีครับชื่อวีนะครับชื่อเฟซอากานิ
อะไรอะไรอะไร
ทำไมมึงดังทำไมมึงต้องทำเสียงหล่อวะ
เออ เออเออเออเสียงที่เราพูดสวัสดีครับ
ชื่อพีนะครับฝากชื่อเฟซ
เอาภาษาเอางี้ภาษาทางบ้านก่อนพี่ทางบ้านคุย
ชื่อเฟซพีเอ
เอออะไรอะไรอันเนี้ยถูกต้องแล้วมันจะเออ
อะไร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  ชื่อหยังชื่อหยัง
ชื่อพีครับชื่อเฟซอากาเนียครับ
ฝาก
ฝากติดตามนะครับ
ฝากติดตามฝากเชียร์ผมอย่างไร
ฝากเชียร์ผมในด้วยครับเสียอ้วนครับ
ไว้วันนะ
อ๋อซื้อวันเฮ้ย
ยายยายว่าไง มึงสักขาแม่ผมดิ
โอเควายุ
ฝากเชียร์ฝากติดตามวายุด้วยนะครับ ชื่อเฟซครับ
เออฟาวนะเมื่อกี้ฟาวอ่าใช่
ฝากเชียร์ฝากกดติดตามนายชัยด้วยนะผมที่ช่อง YouTube ครับผมนายชัยภาษา
เฮ้ยนี่
เฮ้ย
อังกฤษครับผม
วันนี้มาฝึกทำ YouTube ด้วยมี
นี่นะ
YouTube ด้วยช่องอะไรช่องอะไร
แล้วก็นายชัยครับผมภาษาอังกฤษ
นายชัยทำเกี่ยวอะไรทำเกี่ยวอะไร
เกี่ยวกับรถครับผมรถตัวเองครับผม
อ๋อใคร
ฝากติดตามน้องเขาด้วยนายชัยช่อง YouTube นะครับ
เฟซครับผม
เดี๋ยวขึ้นให้เลยเดี๋ยวขึ้นให้เลย
ผมแล้วก็
ใครที่มาฝึกกับเราอ่ะ
Facebook อ่า
เราจัดดันให้เต็มที่อืม
ก็ติดตามด้วยครับผม
กระจุยกระจายแน่นอนครับผม
เออโอเค
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ใครมาอยู่กับพวกเรา
ไปโอเคไงก็ฝากติดตามพวกเรานะครับผมว่าใครจะมีใครที่มีแววผ่านเข้ารอบนะผมหกสิบฟุตนะครับผมเราจะคัดมาเหลือ
ครับผมเดี๋ยวมาเจอกัน
ห้าคน เหลือเพียงห้าคนเอง
ห้าคนเท่านั้น
เราห้าคนนี้จะต้องเจอกับอีกซีซั่นสอง
โอ้ ซีซั่นทูเออก็มาจากน่าจะ
อืม
ทั่วประเทศไทย
อืมอืม
แล้วเรามาเห็นกันว่าใครจะได้เป็นคนขับของสายชิวคนต่อ
มาเจอกัน อย่าคิดว่าผ่านแล้วจะได้เป็นตัวแข่งเลยยังโอเค
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ ตาย